สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเลยมาเลย Vivi จะไปหมักไก่ วิธีการหมักไก่ของ Vivi แล้วก็ดูก่อนว่าจะตำแตงหรือตำถั่วหมักก่อนนะคะ ถ้า ไม่ย่างวันนี้หมดนะคะจะ ไปดูอันนี้เครื่องปรุงสำเร็จมาแล้ว นะคะล้างไก่ให้สะอาด อันดับแรกล้างไก่ให้สะอาดมือล้างมือด้วย <laughs> ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ไปเลย ไปจดไก่นะคะไก่ล้างไก่แล้ว อันนี้เป็นขาไก่กับ ขาน่องอกขาน่องอกก็ได้ หมักรวมกันไปเลย หมักไปเลยค่ะทำอย่างนี้มันจะได้ หมักไปเลยจะได้สวยๆนะคะ ผงอันนี้เป็นผงสำเร็จที่ยี่ห้อนี้ ซื้อมาจากอันนี้ผงสำเร็จนะคะ อันนี้หมักสไตล์ฝรั่งผงยี่ห้อนี้ ซื้อมาไว้เลยที่บ้านของ Vivi นะคะ ร้อนๆซื้อแตงโมมาด้วยซื้อแตงมาด้วย ถ้าหน้าร้อนแตงนี้ก็จะดับกระหายนะคะวิธีการหมักของ Vivi ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็พริกไทยดำ พริกไทยดำ ให้มันหอมโอ้ยหอมเครื่องเทศนะ เครื่องเทศยี่ห้อนี้เขาจะทำแบบ เหมือนเขาผสมได้ลองมาหลายยี่ห้อแต่อันนี้มัน เหมือนเขาผสมได้สะใจมาก พริกไทยดำชอบ ไม่ชอบมันหอมเวลาเราย่าง ไก่มันจะหอมนะคะ อุ้ยหอมหอมหอม พริกไทยดำ ใส่ไปอีก พริกหน้าพริกหลังใช้มือมันถึง นวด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  อันนี้มันสะใจยี่ห้อนี้นวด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 ขาไก่เรียงเป็นแถวเป็นแถว นวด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  มันง่ายนะคะ ไม่ใส่อย่างอื่นเพราะถ้าใส่อย่างอื่นแล้วจะเค็มเราไปนำ เครื่องปรุงนี้เขาจะหมักมาแล้ว มีเกลือมาพอดีพอดีเขาจะหมักมาเรียบร้อยแล้ว ห้ามไปใส่อย่างอื่นนะจ้าเดี๋ยวจะเค็มนะคะพระเอกของเรา ที่หมักไก่หมักไก่วิธีหมักเป็นตัว Vivi คลิกเข้าไปดูในคลิปของ Vivi นะคะ อันนี้เป็นสูตรพิเศษหมักเป็นตัววิเป้งเป้งวิธีตำแต่อันนี้บางครั้งอยากทาอันนี้ หั่นเป็นชิ้นมีอกมีขามีปีกแล้วแต่เขาทำมา สะอาดสะอ้านสำเร็จมาแล้วนะคะ มันต้องรวดเร็วทันใจ พระเอกของเราเอาใส่อะไรลงไปพระเอกของเรา นี่นะคะ อันนี้เครื่อง ปรุงอันนี้เขาจะหมักมาพอดี ไก่กระเตอกระเตอไก่ออกเป็นไข่ไก่เอ้า อะไรเกิดก่อนกันวะ นะคะเรียงให้สวยๆงามๆนำเข้าไปแช่ในตู้เย็น2 ชั่วโมงอันนี้ถ้า เราอาจจะย่างนะคะเพราะว่าอยู่2 คนย่างเป็น2 ครั้งก็ได้ไม่ต้อง ย่างเยอะเพราะว่า Vivi ชอบทานปลาอันนี้ทำให้คุณฝาชี นะคะ ไปดูแล้วก็ Vivi ก็จะมีพระเอกของเรา วิชอบนะคะงา เวลาเราย่างแล้วมันเหลืองนะคะไปล้างมือวิจะโรยงา หมักง่ายมากวิธีหมักนะคะ อย่าลืมเอาไปแช่ใส่ตู้เย็น2 ชั่วโมง เครื่องเขาจะในนุ่มหอมนะคะ จะโรยงานะคะ โรยงาเวลาไปย่างแล้วมันจะออกมาสวยน่าทานมากใช้งาขาวค่ะงาขาวนะคะ โรยเลย ง่ายๆสไตล์ Vivi แล้ว โรยโรยโรย เวลาย่างแล้วมันงาขาวใช้งาขาวไม่ใช่งาดำ ไก่จะดำนะจ๊ะใช้งา sesame white sesame sesame แล้วก็จะ ดูก่อนว่าจะตำถั่วหรือตำแตงดี อันนี้ถั่วนี่กรอบกรอบตำถั่วตำถั่ว นานๆตำถั่วมีน้ำปลาร้าด้วยเตรียมมะนาวมะนาวก็จาก BO นะคะนี่ โปรดุกของ Vivi ไปดูเลยน่าทานไหม เพื่อนมาดูเลยวิธีหมักไก่ อร่อยมากเดี๋ยวเอา เข้าตู้เย็นก่อนแล้วค่อยมา ว่ากันอันนี้คือสูตร ลับนะคะถ้าบางคนหมักแล้วย่างเลยนี้มันจะไม่นุ่ม แล้วก็รสชาติมันจะต่างกันเรานำไปแช่ในตู้เย็น สัก2 ชั่วโมงจำได้ได้ยังค่าเรเซ็ต นะคะวิธีง่ายๆ บางคนว่าโอ๊ยทำไม ไก่นะ ไก่มัน กรอบกรอบนอกนุ่มในแล้วก็ย่างมาโรยงาขาวน่ารับประทานนะคะ เราจะมาตำแตงตำถั่วค่อยว่ากันนะคะฝั่งนี้วิตามิน <laughs> ฝั่งนี้วิตามินซีล้วนๆแตงปื้อแตงเห็ดโพโวอยู่นั่น นะคะ หน้าร้อนนะคะอย่าลืมทานแตงนะคะทานแตงอาจจะทำเป็นสลัดหรือว่าแตง Wassermelone แตงโมจินตลา แตงโมลูกโตๆทานแตงค่ะแตงเขาทำให้ ข้างในเราเย็นนะคะ คุณเตรียมมะนาวแล้วสิโปกโปกโปกหลับเด้อบัดนี้ นะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆ หน้าร้อนอย่าลืมทานแตงนะคะ ดับกระหายคลายร้อนด้วยแตงแตงนี้มีประโยชน์ที่สุด ร่างกายแล้วแตงอันนี้แตงอะไรก็ได้ค่ะเขาจะมีสารที่เย็น ทำให้ข้างในเราเย็นนะคะ อย่าไป หน้าร้อนนี่จะ ถ้าใครไปทานอย่างอื่นมันจะช็อกนะ เห็นไหมบ้านเราช็อก นะคะ ดับกระหายด้วยแตงโม เห็นไหม ได้ทั้งโปรตีนและวิตามินซีนะ <laughs> บาย Vivi โอ้ยลวกเสร็จหน่อยว่าสิย่ำอยู่จักสิเฮ็ดอีหยังกิน กินเยอะๆก็ไปออกกำลังกายว่าซั่นอันนี้ไงวุ้นเส้น Vivi ลวกเอาไว้ว่าจะยำ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะยำหรือว่าจะอบยำใส่หอยบ่ หรือว่าจะยำไม่มีหมูยอนะคะยำใส่หมูสับก็อร่อย ลวกเอาไว้นึกก่อนว่าจะทำอะไร นะคะ เพื่อนๆนะคะ อย่าลืมนะคะ หน้าร้อน อยากหุ่นดีหุ่นสวยทานวิตามินเยอะๆว่าซานใช่ พลาลูกแคชลี วิก็ไป เก็บที่ต้นสดๆมาเลยกินตึ้ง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 ลูก อันนี้ใส่หู กินสดๆบ้านหวานนะคะ ชอบทานผลไม้ค่ะ love love เพื่อนนะ อย่าลืม ดับกระหายคลายร้อนด้วยแตงโม แตงโม แตงโม